แล้วพี่ชานทำไมเดินมาต่อยจ้าบ่อย
สงสัยแม่งแค้นส่วนตัวไอ้เหี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้โดนบ้านแน่สัตว์โดนกูบุกบ้านแน่
ๆจ้ายังไม่พร้อม โอเคพร้อมแล้ว โอเคเตรียมตัวนะทุกคน
ยองกันไปโดน damage นะเว้ยโดนถีบแล้วมันก็ลุกขึ้นมาต่อยอะ
สองในสามเดิม หนึ่งแสน เริ่มได้ครับ โอ้ย
โอ้ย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 
กูอยากต่อยมานานแล้วตำรวจอะ
โอ้ยไหนวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยนัวหมดโอ้ย
เฮีย กูอยากต่อยมานานละกูอยากต่อยมานานละไอ้เฮียตำรวจอะหึมึงชอบไล่กูใช่ปะจกปูนอะหึ
โทษ
กูถาม หึ
เอ้าโทษ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยลุงบูไอ้สัตว์
โดนเตะยอดหน้าแค่นั้นแหละ กูอยากต่อยมานานแล้ว ตำรวจเนี่ยกูอยากต่อยมานานละหึไล่ทำไม หึเอ้ยเอ้ยติดมุมไหมน้อง
ไปกันเองแล้ว
โอ้ยมั่วไปหมดเอ้าโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ยังยัง
โอ้ยเบส เอาดี เฮ้ย เฮ้ยรัวไปเฮ้ย เฮีย ตำรวจตึงมาก สวย
เฮ้ยเฮ้ยล้มหนึ่งเฮ้ยล้มตำรวจก็ล้ม
เฮียกูโดนกูโดนเนี่ยตำรวจจ๋าๆเนี่ยต่อยโคตรเก่งอ่ะที่ต่อยชนะไอโอปะ
เฮ้ย เอ้ยยัง พี่ชาน
สวย
พี่ชานโดน skill เปล่า
หัวทองโดนกูไปเยอะ
เฮ้ยพี่ชานยังอยู่อ่ะ จ้าก็ยังอยู่
ตัวเดียว สวย จ้าจ้าเก่งเฮียกูไหวเอาผู้หญิงหัวเหลืองก่อน จ้าจ้าต่อยโคตรเก่ง
กดหมอบบ่อยๆกดหมอบบ่อยๆมันกัน damage
สวยไหลไปยาวไป สวยถีบก็ได้ถีบก็ได้ข้างหลังถีบก็ได้
เออ
ถีบก็ได้ต่อยกันเองทำไมเนี่ย
เออ นั่นแหละนั่นแหละต่อยไม่เข้าละงานนะเออ
สวย Yuki
อย่าหาว่าลุมจ้าบอก
โหโดนยาว
อืม
ให้ปอนแบกมันสวย
โดน โดนสกัดหรือเปล่า หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
ไอ้เหี้ยลุงบูอ่ะบ้านเดียวกันเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยอะไรอะกูก็โดนบูดูไปมั่วเหมือนกันไอ้สัตว์
<laughs>
เอ้ยอย่าทุ่งตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
ไอ้เหี้ยตำรวจทั้งรั่ววะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจ็ดอยู่วะเจ็ดมึงอยากต่อยตำรวจบ้างออกมาดิ
เดี๋ยวพี่ชานเข้ามุมก่อนนะเดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปให้
ไอ้ลูกหมูเนี่ยเพื่อนที่มันมาไล่เราวันนั้นเนี่ยลองเอาคืนหน่อยละ มันทำเราเกินละ
ผมโดนลูกซองตัดครับจ้า
<laughs>
เอ้ยมาเลย
เอาคืนเอาคืนตำรวจจ้าจ๋าหน่อย เห็นเขาว่าแม่นมาก ตำรวจจ้าจ๋านี่แบบ ยิงเป็นแตกเลยยาง I got you daddy เฮ้ย ผิดช่อง
เคล็ดลับมันก็คือไอ้ skill ที่เราหมอบหมอบเมื่อกี้เนี้ยมัน มันจะช่วยเรา บล็อก skill ประมาณสองวิหลังจากทำหลังจากกดใช้ไปครับพี่
อ้าวงดเมนูอุ้มอุ้มอุ้มเมื่อกี้
อ้าวอุ้มอุ้มยับเลยวันเนี้ย โอเค
อ่ะคนไหนโยกเลือดไม่เต็มมา ยกมือหน่อย มา
จ้าได้ยังไงจ้า
มาตรงผมเลย นายอีกคนนึงยกเลือดเท่าไหร่ครับ
พี่บูรพาพี่บูรพาได้ยัง
ได้แล้ว
โอเค
มาเพลงพร้อม
อย่าลืมปั๊มนะอย่าอย่ากดใส่เกาะนะ
เอ้ยไม่เอาไม่เปิดดีกว่า ปอนเหลืออะไรเมื่อกี้
เหลือสิบนี่
มีใครยังไม่ได้ไหมหมดแล้วเนาะโอเค
ต่อยหัวทองไปโคตรเยอะแล้วกูโดนโอ้โห
โอเคพร้อม
จ้าจ้าสาวกูยับเลย
ฝั่งนู้นพร้อมไหม อ่ะยังไม่พร้อมโอเค
พร้อมครับพร้อมครับ พร้อมครับพร้อมครับพร้อมครับ
โอเค ฝั่งนู้นพร้อมแล้ว คุณตำรวจพร้อมเนาะยกมือครบทุกคนฮะ โอเค พร้อมฝั่งคุณตำรวจพร้อมดีเซล่าพร้อม เริ่มได้ครับ
อุ้ยเปิดมา
จ้า
เปิดมาต่อยกูก่อนเลยเหรอ
มาแล้วน้อง
เออ
เตะ อืม สวยฟิวต่อไป โอ้ย
ไม่มันดูดมั่วเว้ย
ไม่เอาเลยแล้ว
กูไม่เอาแล้ว โอ้ยที่
เออนั่นแหละ อืม หนูว่าหนูว่ามาก แล้วพี่ชาญทำไมเดินมาต่อยจ้าบ่อย
สงสัยแม่งแค้นส่วนตัวไอ้เหี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้โดนบ้านแน่สัตว์โดนกูบุกบ้านแน่
อะไรผมไม่ได้ยุฮัลโหล
ๆเออกิจกรรมวัด story นะครับ
เอ้าโดนอะไรอ่ะ
บ้านแตกเนี่ยหนูโอเค โดนกูชันชัยไอ้เหี้ยพรุ่งนี้ กูบุกบ้านมึงแน่
โอ้ยเฮ้ยดิเซล่าจะหนีดิเซล่าโอ้ยเนี่ยทำกลัว
เมียตีกันเลย
แก๊งกลัวหมดแล้ว
ปอน
เตะ
เฮียเขามาต่อยกูทำไมวะ
เออนั่นแหละ
ดีเทล่าแป๊บนึงได้ไหมขอต่อยไอ้เหี้ยแก่นี่แป๊บนึงได้ไหม
โป้
มานี่ไอ้สัตว์มึงมานี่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 มึงมาข้างสนามกับกู
ผัวเมียตีกันนะ
แข่งอยู่แข่งอยู่
ไปไหน
แข่งเสร็จก่อนแล้วก็ไปต่อย เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ผัวเมียตีกัน หาครอบครัวเราไม่ยุ่ง
อันนี้เข้าใจได้ครับอันนี้เข้าใจได้
โอเค สี่เลยโอ้โห โอเคดีเซล่าชนะขอบคุณครับคุณตำรวจ
ขอบคุณครับคุณตำรวจขอบคุณครับ
เกมจบกูไม่จบแน่
เฮ้ย
จบจบ
หมายถึง
ใจเย็นอุ้ยเขาเพิ่งห้ามอุ้มนี่
ไม่ใช่พวกผมใช่ไหม
ไอ้ไอ้หัวขาวนู่นน่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องชูพี่ชายก่อนเดี๋ยวต้องชูพี่ชาย
เออเออ
ต้องชูพี่ชายก่อน
เดี๋ยวผมชุบจ้านะใครใคร
คนแรกมึงรอดเหรอไอ้สัตว์
เดี๋ยวผม
ถึงสอนอแน่นอนเลย
เดี๋ยวผมชุบจ้านะอ่ะพี่ทันวิ่งให้ทันนะกันนะ เฮ้ยกดแบกไม่ได้ว่ะเขาเขา cancel แบกไปแล้ว ไม่ใช่